ครับ ย่างปลาหมอตัวใหญ่ๆ เข้าตงเข้าดาง ฝนตกหว่างสองสามมื้อก่อนนี่ล่ะ ได้สามสี่ห้า ห้าตัว น้ำมันหลาย ฝนตกแฮง เมิดคืน ก็เลยได้เอาไปใส่ตงนี่ได้ตัวใหญ่ๆ สอง ตัวน้อยสาม นี่แหละครับ ผู้เพิ่นใส่ ปิ้งไปปิ้งมาเลยสิไหม้ครับ ไฟแฮงไปหน่อยหนึ่งครับ ไฟถ่านกล้าดีครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เอ้ย ครับ ถ่านมันเหลือเนาะ ก็เลยคีบออกไว้ คีบไว้จังซี้ เดี๋ยวมันก็ดับครับ แต่ว่าใช้เวลาโดนเนาะ บ่ได้เอาน้ำหด หดนี่นี่ก็คือสิยาก ไว้ไว้จังซี้ล่ะ แต่สิเหลือบ่หลายดอก ได้บ่หลาย บ่ให้มันติดกัน แยกออกจากกัน